ครับสวัสดีนะครับ สวัสดีผู้นิยมพระสมเด็จทุกท่านนะฮะ วันนี้ผมก็นำพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่สวยๆนะ มาให้ พิจารณารับชมกันนะ องค์นี้เป็น วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะ นี่ เนื้อหา การหดการยุบตัวนี่ดูเป็นธรรมชาติสวยงามนะฮะ เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูนะฮะ เป็นพระที่สวยสมบูรณ์นะฮะ ไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีบิ่นนะฮะ ใครสนใจอยากเป็นเจ้าของก็ติดต่อมาได้นะพี่นะ เปิดให้เช่าบูชานะ ศูนย์หกห้า หกเจ็ดเก้าเก้า สี่ห้าหก นะฮะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกห้า หกเจ็ดเก้าเก้า สี่ห้าหก เบอร์โทรศัพท์อีกเบอร์นะฮะ ศูนย์หกสอง สองแปดสาม หกห้าเก้าเก้า นะฮะ ศูนย์หกสอง สองแปดสาม หกห้าเก้าเก้า พิมพ์ทรงสวยงาม นี่วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะ องค์นี้นะ ใครสนใจเช่าบูชาติดต่อมาได้ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ